ค่ะรักบอนไซราชบุรีมาเจอกันอีกแล้วนะคะ วันนี้เราเอาไม้ตะโกมา ให้ท่านนายกสมาคมผู้เพาะเลี้ยงบอนไซ ปรับเปลี่ยนทรงให้เราวันนี้เราเอามา4ต้น ที่แก้ทรงแล้วเราก็จะได้ ประมาณนี้ เป็นไม้ตะโก จริงๆอ่ะมี กิ่งอยู่ด้านนี้อีกกิ่งนะคะตัดออกค่ะ ก็ไม้ทรงนี้ก็จะเป็นไม้ซีกเดียว เราเล่นเป็นไม้ซีกเดียวเลยตอนนี้ สันรากเขา สวยค่ะรากรอบค่ะตอนนี้ ตัดออกเยอะค่ะตอนนี้เราตัดออกเยอะมากเลย เราจะให้ดูรอบๆนะคะ คุณพี่ครับมา หมุนให้หน่อยครับ หมุนให้ดูให้ ได้ชมวันทำไง ค่ะนี่ค่ะก็จะเป็นแบบนี้ เราก็จะดูให้ดูรอบๆต้นนะคะ นี่เรากิ่งไหนที่เราตัดออกบ้างคะ มีกิ่งนี้2กิ่งใหญ่อ่ะ เอาพี่ละเอาลองเอามาให้เขาดูดิตัดตรงนี้ออก ตอนตัดเราไม่ได้ให้ชมนะคะ คือ มันเป็นการ เราก็ให้มาให้ชมด้านหลังนี่ค่ะ ก็ประมาณนี้ตัดออกที่ตัดออก หมุนให้เป็นตรงก่อนก็ได้ค่ะ ตัดออก ไม้โดยตรงก็จะเป็นอย่างนี้นะคะนี่ ค่ะ
เปลี่ยนหน้าใหม่
เปลี่ยนมาใหม่เลย ตัดออกชั่วลองตัดออกเลยค่ะเอากิ่งออกเลยค่ะ ปึ๊บ เราก็จะเปลี่ยนหน้าใหม่เล่นเลยหมุน มันก็จะได้ไม้ที่นิ่มขึ้นเพราะว่าลำกลางมันใหญ่ค่ะ มันบวม เราก็เลยต้องตัดเขาออกค่ะ เรามาดูนี่ต้นแรกนะคะเรามาดูต้นที่สองนี่ก็จะเป็นไม้ กึ่งลีลา นี่ค่ะอันนี้ก็จะเป็นอีกต้นหนึ่งต้นนี้ก็จะตัดกิ่งไหนเอ่ยลองเอามาทาบซิ ต้นนี้ก็ตัดกิ่งออกเพิ่มค่ะมันจะมีกิ่งนี้ค่ะสองกิ่งนี้ ก็จะเป็นตะโกลำต้นเอี้ยว เนี่ย อยู่กับพื้นไหม ก็เป็นอย่างนี้มองดูไกลๆนะคะเนี่ยมันก็จะเป็นทรงนี้ ก็จะเป็นทรงนี้นะคะ แล้วก็จะมีนี่เป็นต้นที่3นะคะก็เอามาแก้4ต้นนะคะ อันนี้ก็จะเป็นต้นหนึ่ง คือไม้เราก็จะทำเป็นไม้ซีกเดียวค่ะ นี่ค่ะไม้จะเป็นอย่างนี้ ก็จะเป็นไม้พิ้วๆอย่างนี้ นี่ค่ะ ต้นจะเป็นไม้ทรงสูง มันก็จะมี รายละเอียด เดี๋ยวให้ดูรอบๆต้นนะคะ มันก็จะหมุนให้ดูรอบๆต้นนะ ไม้ต้นนี้ก็จะตัดออก มีตัดออก มีกิ่งนี้ ตัดกิ่งนี้ออก กิ่งนี้ กิ่งตรงนี้อ่ะ ตรงนี้ออก แล้วก็ เป็น นี่ค่ะ นี่จะเป็นอย่างนี้ โคนเขาจะเต็มนะคะ อันนี้มีขานะคะ มีสันรากอันนี้ <laughs> มันจะเป็นต้นที่3นะคะ ประมาณนี้ เรามาดูต้นที่4กันนะคะ เราจะมาดูต้นที่4กัน ตอนนี้จะเป็นไม้ ตอนแรกเราทำเป็นไม้กิ่งยื่น กิ่งนี้ กิ่งนี้ เราก็จะเปลี่ยนมาเป็นลู่ลม อันนี้จะให้ดูรายละเอียดนะ ดูรายลวด เราจะให้ดูรายลวด จะดึงลู่ลมเป็น ดึงกิ่งล่างเป็นงายาวๆเลยค่ะ โดยตรงนี้ โดย ต้นที่4เราโดยรวมเราก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ ค่ะ อย่างนี้เราก็ พามาชมไม้ 4แบบ 4สไตล์ เอามาตัดและแก้ทรงกันใหม่หวังว่า คงชอบกับคลิปที่เรา นำมาให้ชมนะคะ ถ้าชอบคลิปที่เราทำ ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเราด้วยนะคะ เราจะทำคลิปดีๆ พามาทำไม้สวยๆ กันอีกค่ะ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ